<coughs> ดูตรงนี้ครับ มองเห็นหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวผม นี่ อันนี้เป็นสายไฟ ที่เข้าตัวนี้ ตัวชาร์จ อันนี้เป็นสายไฟ เห็นไหมน่าจะเห็นนะ นี่ ขาด แล้วมันมาขาดไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรง connector ก็ไม่รู้ว่าจะต่อได้ไหม รถพวกนี้ จะทำอะไรเกี่ยวกับระบบไฟเนี่ย อันดับแรกคือต้องถอดขั้วแบตก่อนนะครับเพราะว่า อุปกรณ์บางตัวพวกกล่องเนี่ย มันยังมีไฟเลี้ยงอยู่ตลอดมันยังทำงานอยู่ตลอด วิธีถอดคือเราต้องถอดขั้วลบออกนะ เราเอาขั้วลบออก นี่ ไอ้นี่ก็ รอแร่อยู่เหมือนกัน นี่ดึงออกแล้วครับ นี่ วิธีการคือเราต้องเอาไขควงเล็กๆเนี่ย งัดไอ้ตัวนี้ออกงัดตัวนี้ขึ้น แล้วก็ดึงออกมา ไอ้นี้ ก็เกือบละ ไอ้นี้เดี๋ยวเราจะปอกแล้วก็พอกตะกั่วตรงนี้ ไอ้นี้ โอ้นี่มันรอย เคยซ่อมแล้วเนี่ย ไอ้นี่รอยเคยทำมาแล้วแล้วก็หักใหม่ นะรอยแล้ว อ๋อ เพราะว่าเขามันหักแล้วแล้วเขาแกะออกมา ก็หักแล้วแล้วเขาแกะออกมาใหม่ทีนี้สายเส้นนี้มันก็เลยสั้นกว่าเพื่อน มันก็เลยดึงมันก็เลยขาด วิธีการแก้คือเราต้องต่อให้มันยาวตัวนี้ เดี๋ยวเราเอาตัวอื่นมาต่อ อันนี้เนี่ยก็เชื่อมติดตรงนี้นิดเดียวเนี่ย ข้างหลังนี้ไม่ได้ติดเลย ถ้าเชื่อมให้ดีเราต้องขูดไอ้ ตรงเพราะว่า connector พวกนี้มันหาซื้อยากใช่ไหมถ้าเราจะเอาของเดิมแล้วแกะ เราจะแกะตรงย้ำนี้มันยากใช่ไหมเราก็ต้องขูดไอ้ตรง ข้างล่างข้างหลังเนี่ยที่เป็นเหล็ก ให้เราบัดกรีติดไม่งั้นมันก็ติดอยู่นิดเดียวตรงนี้ นานๆมันก็หลุดอีก
อีสานแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต่อแบต แล้วก็ลองสตาร์ทดู โอเคแล้วไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวลอง สตาร์ทใหม่ ก็คลิปนี้ก็ตอนนี้แหละครับดูกันนะ ไฟมันจะอยู่ใต้หลอดไฟ ใต้ไฟหน้า ไอ้สายไอ้ชุดตัวชาร์จมันอะถ้ามันขาดก็อาจจะเป็นจุดนั้นนะ โอเคขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ